แล้วมันอร่อยมากตรงไหนรู้ไหม อร่อยตรงที่คนที่รักทำให้กินนี่แหละ
ปากหวาน ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูว่าสวัสดีจ้า
มีพี่น้องมื้อนี้ค่อยได้ตำบักถั่วต้มไข่ปลาทูทอดตัวใหญ่ๆพี่น้องปลาทูหนึ่งเด้อเห็ดที่เห็ดเองนะพี่น้องแซ่บแซ่บปลาทูหนึ่งหมูวันไหม เห็ดแซ่บคักแซ่บแน่
ไม่กินแล้วอิ่ม
นัว แล้วปลาทูมันเนื้อเยอะมากนะพี่น้องพี่น้องๆมาแซ่บๆแล้วกัน
เขาอิ่มแล้ว
เป็นอย่าง
คนชม
คือดอก ขอจิ้มน้ำมันก่อนเนี่ย
สวย
ข้าวเหนียวหน่อยหนึ่งพี่น้อง
จ้ากินข้าวแล้วกันได้จ้า
แซ่บๆกันพี่น้องมา
ตามถั่วกันเลยอันดับแรก
ตำบักถั่วแซ่บๆพี่น้อง ซื้อมาไว้แต่อาทิตย์ก่อนพูดเอาไว้โดนยานมันซ้ำเบิดก็เลยตำเบิดเลยพี่น้อง แซ่บปะ number one ติ ซุปเปอร์ติ ถั่วอร่อยมาก
นี่อร่อยสุดเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านทำให้เนี่ย
เอาขึ้นบ้านถูกก่อนแล้วนะ ขึ้นเบอร์ไหนละ ตรงนี้ เนื้อปลาทู <coughs> นัว <coughs> นัวก็ดีแล้วพี่น้อง ปลาทูหมูก็อร่อยมากเลย
ตำถั่วผู้ใหญ่บ้านอร่อย แล้วมันอร่อยมากตรงไหนรู้ไหม อร่อยตรงที่คนที่รักทำให้กินนี่แหละ
<coughs> ปากหวาน จะต้มไข่กินไหม
หกโมง ทำมาโทษชื่อ
แล้วพี่เราสิถามว่า <coughs> กับเขาคือเห็นกินร้ายฮะ กินเมดอยู่บาง
เดี๋ยวนี้ก่อนนะ ห้ามโชว์ที่สวย
กินเบิร์ดได้พี่น้องเพราะว่ากินร้ายมือ กินร้ายคาบนะเนี่ยไม่ได้กินคาบเดียวมือ
กินทำคลิปกินเที่ยงกินเย็น
ไม่กินเฮ็ดคลิปก็ได้สองเฮ็ดหลายๆ
ไข่หน่อยนึงนะเหมือนขี้เด็กขี้เด็ก
ขอใส่น้ำปลาก่อนนะ
ได้จ้ะ
<coughs> ไข่ต้มน้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำปลา จากข้าวเหนียวจ้ำพี่น้องแซ่บ ขอมักนะ ฉันมักนะ
เพื่อนมักใช่ไหม
ข้าวเหนียวก็กินบ่อยไม่ได้นะท่านผู้ชมจ๋า แพง <laughs> หมูอ้วนจมอยู่
แต่ก็กินเลือกเกินอ่ะ
จืดจะข้าวเหนียวมากใช่ไหม
นานๆกินทีนึงไม่เป็นไร แต่มา2 วัน 3 วันกินอีกแล้ว2 วัน 3 วันกินอีกแล้ว
อย่างคนมาข้าวเหนียวไหม ก็เหมือนเธอชอบข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็กินได้อยู่ อยากมีข้าวเหนียวแล้วก็อยากเห็นข้าวเหนียวก็อยากละ
ข้าวเหนียวมันแพงกว่าข้าวเจ้าไง ฉันก็กินได้ข้าวเหนียวอ่ะ จะเปลี่ยนกินแต่ข้าวเหนียวไหมล่ะ
5 กิโล 300
จะเปลี่ยนกินแต่ข้าวเหนียวไหมล่ะ อะไรไม่แน่จริงเรา
5 กิโล 300เนี่ยแพงบางมือเจ้าวะ
จะพากินข้าวเหนียวทุกวันเลย
โทรศัพท์ดิ
ขนาดอยู่ในบ้านแล้วนี่ ข้างนอกจะขนาดไหน มีการบอกทำไมไม่นั่งคลิปทำคลิปข้างนอกมาซาน
แล้วให้น้องทำกับข้าวนะ
ก็น้องอาบน้ำอยู่
เผื่อน้องอยากกินอะไรของเขา
น้องยังไม่เสร็จน้องอาบน้ำอยู่
ปลาทูอร่อย <coughs> ก้างกระกอบ
มันแค่กรอบแล้ว
แซ่บเนาะ แซ่บแซ่บมาจับ มันขอบ้างมันอีกกันเนอะ กลาง ตำถั่วก็อร่อย <coughs>
เนื้อแหม
เนื้อฟูเยอะมาก ไข่ต้มเพื่อน เห็นปะ
จัง
เอาไข่ไหมเนี่ย
บอ บอเลย บอจะยิบให้มาเลย
บอปฏิเสธไหม
ไป ขยันตุ้ม
สวยจังเลย
เกิดมาก็รู้แล้วนะ เกิดมาก็รู้แล้วนะ
ใคร
เราก็เริ่มอิ่มพอดีน้องก็เสร็จพอดี
เราก็จะอิ่มน้องก็จะเสร็จพอดี
ฉันก็รู้เวลาของฉันอยู่หรอกแม่ ตั้งใหญ่แค่ มาลาก่อนเจ๊
เอา
ลาก่อน
เสียได้ปีๆน้องๆแล้วน้องเขาอาบน้ำเสร็จแล้ว
เราก็เสร็จพอดี
เราก่อยกับสิอิ่มพอดีแล้วก็ให้น้องมาให้กับเก่ากิน มันนี่ ไปแล้วครับพี่น้อง
วางก่อน
วางก่อน ไม่หนีกันไปครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อ
สวัสดีจ้า